คือแค่เห็นเขาแบบตาแดงแล้วแบบอย่างเงี้ย โอ้โหยี่ยังไม่กลัวอีกเหรอ อุ้ยเอาจริงๆหนูไม่เคยหนูเพิ่งมาคิดตอนนี้เลยอะทำไมมันต้องเป็นหนู
อืม
ภาคแรกก็เป็นหนู
อืม
ภาคที่สองก็ต้อง โดนยายช่วยทั้งแม่ทั้งผีชุดดำมารุมหนูหมดเลยอะ
อืม อืมอืม คนเขาจะอำกันแหละว่ายี่โดนมาตลอดจริงๆนะเพราะว่าภาคหนึ่งเนี่ย ตอนแย้มที่มีเข้ามาแล้วอะ ยี่ก็ถูกให้นอนเฝ้ายานใช่ไหม
โอ้ เออหนูงงเหมือนกันน่ะหนูไม่ชอบซีนนั้นเลยอะทำไมหนูเป็นผู้ถูกเลือก
เออ
คือแบบ
ยังไง
คือแค่คือหนูรู้นะว่ามันคือพี่มิม
อืม
แต่ว่ามันน่ากลัวมากแล้วอีกอย่างหนึงคือผีต้องโผล่มาตรงหน้าต่างแล้วหนูต้องนอนหลับ แล้วหนูนอนไม่หลับ
อืม
แล้วหนูต้องนอนมองหน้าเขาอะ เออ
อืม
คือ
อืม
เฮ้ย
ใช่
แล้วหนูก็ต้องไปวาดรูปข้างนอกอีกแล้ววาดทำไมมันน่ากลัว
เออแล้วพี่อยากก็ทิ้งเราด้วยอ่ะยี่เออรู้สึกไงรู้สึกไง
ใช่ คือรู้สึกแบบ ทำไมเป็นเรา
เออ
Why is it always me <laughs> ทำไมต้องเป็นเรา
ใช่ไหม
ค่ะใช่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 
คือยี่ก็คิดแบบนั้นใช่ไหมทำไมเป็นฉัน
ใช่ค่ะทำไมเป็นฉันแต่เอาจริงๆแหละพี่คือ เฮ้ยแต่ทำไมเป็นหนูอะ
อืม
คือหนูไปนอนกับพี่หยาดได้ไหมอะ
ใช่ไหม
พี่แอมนอนตะแคงทั้งคืนคือหนูรู้สึกว่า <laughs> เอาจริงๆหนูรู้สึกว่าตอนนั้นอะครอบครัวเรายังไม่รับรู้ถึงว่าผีอะ
โอ้โห
แบบ
อ่า
ผีมันอยู่ในบ้านเราเขาอาจจะไม่เชื่อเท่าไหร่
อืม
และแบบเพราะว่าตอนนั้นเพิ่งมา2 วันแรก3 วันแรกเองมั้งค่ะ
อืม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 
เขาก็เลยแบบเอ้ยนอนนอนไปเหอะมันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าพอที่ยี่เจอประสบการณ์นั้นอะ
อืม
ยี่มาเล่าให้พี่หยาดฟังแล้วแบบหลังจากนั้นยี่ก็นอนกับพี่หยาดมาตลอดเลย
อืมอืม
น่าจะเป็นเหตุผลที่
อืมอืม
ยี่ถึงได้ไปนอนกับพี่หยาดในวันนั้น
อีกนิดนึงอีกนิดนึงถ้าพอจำได้คืนนั้นยี่รู้สึกไม่มีใคร <laughs> ตอนนั้นยี่รู้สึกอะไรเหรอตอนนอนกับแย้มอะ
อืม
รู้สึกว่าไงมั่งรู้สึกพี่แย้มเป็นอะไรป่วยไม่สบายหรือผีเลย
ถ้าเล่าในมุมของยี่นะคะ
อืมอืมแย้มแย้ม
พี่แยมเริ่มมีอะไรแปลกๆคือตอนนั้นอาจจะแค่แบบคือแค่เห็นเขาแบบตาแดงแล้วแบบอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหยี่ยังไม่กลัวอีกเหรอ <laughs> ยี่ตาแดงแล้วแบบ
อืม
ปิดแล้วพูดคำหยาบอะ
อืมอืมอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วคือแบบยี่ตอนนั้นก็เริ่มกลัวแล้วแหละ
อืม
แล้วยี่น่าจะคือตอนนั้นยี่ยังเด็กๆก็น่าจะยังไม่รู้หรอกว่าแบบผีมัน
อืมอืม
ทำไมถึงมีทำไมผี
อืมอืม
ถึง เข้ามาสิงพี่สาวเราทำไมถึงเลือกพี่สาวเรา
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วตอนนั้นครอบครัวเราก็อยากจะยังไม่เชื่อ
อืม
เราไปนอนกับพี่สาวเราคืนนั้นเลย
อืม
หนูนอน เขาหันมาแล้วเขาแสยะยิ้มให้หนูอย่างเงี้ยแล้วแบบตาแบบตรงๆเลยแบบไม่กระพริบเลยอะ
อืม อืม
ตอนนั้นแหละคือตอนที่รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่พี่สาวเรา
โอเค
เพราะว่ายี่อะค่ะในตัวเรื่องของธี่หยด
อืม
ของเราเลย
อืม
หยาดเอ้ยแย้มอะกับยี่สนิทกันมากๆเพราะว่าอายุใกล้เคียงกัน
อืมอืม ครับครับ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ก็เลยทำให้เราน่าจะแบบ รู้ว่านี่ไม่ใช่พี่สาวเราจริงๆอันนี้คือในมุมของหนูนะคะ
อืมอืมอืม ครับโอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมมากเลยที่อยากทราบภาคที่สองที่ยังไม่รวมสามยี่โดนเต็มเต็มเลยวิ่งหนีอยู่คนเดียว
อ่าฮะ
คิดเหมือนกันไหมว่าทำไมต้องเป็นฉันอีก
อุ๊ยเอาจริงๆหนูไม่เคยหนูเพิ่งมาคิดตอนนี้เลยอะ
ว่า
หนูไม่เคยคิดเลยว่า ทำไมมันต้องเป็นหนู
อืม
เฮ้ยแต่แปลกมากเลยอะภาคแรกก็เป็นหนู
ใช่ อืม
ภาคที่สองก็ต้อง โดนยายช่วยทั้งแม่ทั้งผีชุดดำมารุมหนูหมดเลยอะ
อืมอืม อืมอืม อ่ะถ้าเป็นตอนนั้นยี่คิดอะไรอยู่เออถ้าคิดแบบตอนเนี้ยคิดย้อนไปตอนนั้นยี่ที่เจอ
เอาจริงๆนะคะถ้าเป็นยี่ที่เจอจริงๆแบบตัวยี่จริงๆเลยถ้าเจออะ
ยี่คิด
หนูรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้มายืนคิดหรือนั่งคิดว่าทำไมต้องเป็นเราแต่ว่า
อืม
ความกลัวมันอยู่ตรงนั้นแล้วอะ
อืม
คือเราอาจจะไม่ได้แบบคือยายช่วยอยู่ตรงนี้แล้วอะเราอาจจะไม่ได้มายืนคิดว่า เฮ้ยทำไมมันต้องเกิดขึ้นแต่กับเรามันอาจจะเป็นแค่ กลัว
อืม
กลัวแล้วแบบพยายามจะสู้อะ
อืม
น่าจะประมาณนั้นค่ะ
อืม แต่ตอนยายช่วยนี่คือเอาให้หนีให้ได้อืม
อืม อือหือ
มันก็เลยนำมาสู่ภาคสาม
นำมาสู่ภาคสาม
อืม
ทำไมเป็นเรา
อืม
<laughs> ไม่ภาคสาม มันก็มีความทำไมเป็นเราแต่ว่าเราโดนลักพาตัวโดยที่เราไม่รู้
อืม
มันเป็นคำถามของหนูเหมือนกันว่า
อืมอืม ครับ
ทำไมถึง ต้องลักพาตัวยี่
อืมอืมอืม
อันนี้คือคำถามของหนูเพราะหนูไม่รู้เหมือนกัน
การทำงานครั้งนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
รู้สึกสนุกแล้วก็แบบหนูแบบดีใจมากๆที่ได้มา
อืม
Reunite กับ Family ของหนู
อืม
Family ตัวยอก็คือครอบครัวตัวยอ คือแบบอาจจะแบบนัดกินข้าวกันบ้างตั้งแต่ภาคสองแบบภาคหนึ่งไปภาคสองมาถึงภาคสามเนี้ยนัดกินข้าวกันตลอด
อืม
ก็ได้เจอกันไปเที่ยวด้วยกันไปดรีมเวิลด์ด้วยกันแต่ว่า ความรู้สึกของครอบครัวตัวยอมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อืม
คือแบบอาจจะเป็นพี่เดนิสอาจจะเป็นพี่เฟนอาจจะเป็นพี่จูอาจจะเป็นพี่มิม
อืม อืม
แต่ว่าพอเรามาอยู่ในกองอะ นี่คือพี่หยาด
อืม
นี่คือพี่ยศนี่คือพี่ยอดนี่คือพี่แยม
อืม
คือมันได้ feeling ที่แบบมันกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมอืม
แล้วมันสนุกมากๆเวลาอยู่กับพี่ในกองหนูเป็นคนชวนเขาเต้น TikTok ในกองด้วย
ใช่ อืม
หนูมีคลิปแต่ยังลงไม่ได้ทุกคนเตรียมรอดูเลยหนูแกล้งพี่ยศทุกคนรอดู
อ๋อเหรอ
อือฮึ
เพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นหนูก็โดนแกล้ง ใช่เห็นแล้วล่ะเป็นพี่จูเนียร์พี่เฟรนเนี่ยสักคนน่ะแกล้ง
พี่จูด้วยแหละค่ะ
อ่า
ขอแถลงข่าวพี่จูเลยนะคะว่าหยุดแกล้งหนูเหอะ ขอเลยค่ะ
เขารักเขารัก
สาธุ เมื่อกี้หนูเพราะว่าในภาคนี้ใช่ไหมคะหนูต้องทำผิวแทน
อืมอืม
เขามาบอกหนูว่าหนูเป็นชีโตส
อืม
คือแบบ
อืม
อะไรหนูไม่ได้ส้มขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ซ้อมไม่ซ้อมไม่ซ้อม
ผิวแทนสวยงาม
อ่าพี่สวยงามนีน่าอยากบอกอะไรยี่
ค่ะ สู้ๆมันอาจจะไม่ได้สำเร็จแต่สู้ๆ
อืม อืม
เราเก่งมากๆแล้วอะ
อืม
เราเก่งมากๆที่เราผ่านตรงนั้นมาได้อะ
อืม
ภาคสองอะยี่ผ่านตรงนั้นมาได้คือ
อืม
ชนะเลิศ
ครับ
คือแบบ เจอทั้งทุกตัวทั้งผีชุดดำแม่ผีแม่ผีใจช่วย
อืม
คือ อยากจะบอกยี่ว่าแบบสุดยอดอะ
ครับ
เธอเก่งมากๆเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลา
อืมอืมอืม